มีลมในกระเพาะท้องอืดมีแก๊สเยอะ ตดออกมามีกลิ่นเหม็นมากขับถ่ายเองไม่ได้ ท้องผูกตลอดอาหารไม่ย่อยทานอะไรเท่าไหร่ก็ออกมาเป็นแบบนั้นสำหรับใครนะคะที่มีอาการอย่างที่เนะบอกนะเดี๋ยวคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังมีหลายๆท่านนะคะบอกว่า กินผักก็แล้ว ไม่กินเนื้อสัตว์นะคะแล้วก็ไม่กินแป้งพยายามไม่กินน้ำตาลกินแต่ผักแต่พอกินไปกินไปก็ยังมีลมในกระเพาะเยอะมากมีลมในท้องท้องอืดและนานไปนานไปเนี่ยก็กลับพบว่าถ่ายเองไม่ได้ต้องสวนทวารอยู่ตลอดและอาหารก็ไม่ย่อยด้วย อ่ะทีนี้หลายๆคนถ้ามีอาการนี้นะ ให้เราคิดแบบนี้นะคะหลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะเพราะอายุเยอะก็เลยเป็นแบบนี้ให้เราสังเกตว่าเอ๊ะทำไมคนอายุเยอะ อ่าบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าก็อายุเยอะแล้วมันก็เป็นแบบนี้แหละแต่บางคนอายุยังไม่ทันเยอะก็เป็นนะคะและบางคนที่อายุเยอะแล้วอย่างเจ็ดสิบสาม แปดสิบไม่เป็นแบบนี้ก็มีอย่างคุณอาสามีเนเนี่ยเป็นคนที่ขับถ่ายดีไม่ไม่มีลมในกระเพาะไม่มีแก๊สตดไม่เหม็นนะอันนี้คือข้อเท็จจริงนะคะส่วนข้อเท็จจริงของร่างกายเนี่ยจะเล่าให้ฟังอย่างนี้นะคะโดยปกติร่างกายของเราเนี่ยเกิดมาเราจะมีจุลินทรีย์ตัวเจ้าถิ่นที่ดูแลคุมเกมในเรื่องของระบบลำไส้ระบบการดูดซึมระบบการขับถ่ายแบบนี้เนาะเขาเรียกว่าจุลินทรีย์เจ้าถิ่นกลุ่มนี้เขาเรียกว่ากลุ่มโปรไบโอติกค่ะซึ่งจุลินทรีย์ตัวนี้เราได้กำเนิดมาจากแม่ของเราเนาะแต่ทีเนี้ยจุลินทรีย์ตัวนี้โดยปกติ ร่างกายของเราเนี่ยจะไม่ได้มีจุลินทรีย์ที่ดีทั้งหมดนะ ในร่างกายเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นจุลินทรีย์แบคทีเรียยีสต์ราไวรัส แล้วก็ อีกหลายๆชื่อนะคะแต่แบ่งโซนออกไปว่าอ่ะเป็นโซนดีและไม่ดี แต่เขาอยู่รวมกันในร่างกายค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายของเรายังคงแข็งแรงอยู่จุลินทรีย์เจ้าถิ่นคือจุลินทรีย์ที่จะช่วยปกป้องคุ้มครองร่างกายเขาแข็งแรงเขาก็จะ control ไอ้เจ้าเชื้อแบคทีเรียที่ไม่ดีเชื้อไวรัสเชื้อราหรือว่าสิ่งต่างๆที่อยู่ในร่างกายที่อยู่ในร่างกายเนี่ยเขาจะเอาอยู่นะคะแต่พอวันหนึ่ง ที่จุลินทรีย์เจ้าถิ่นเนี่ยเกิดอ่อนแอลงค่ะซึ่งการที่เขาจะอ่อนแอลงมันมีปัจจัยก็คือว่าคนที่กินยาปฏิชีวนะเคยกินยาปฏิชีวนะหรือยังกินยาปฏิชีวนะอยู่หรือคนที่ใช้สารเคมีเยอะๆเนาะจะมีผลไปทำลายล้างจุลินทรีย์เจ้าถิ่นจุลินทรีย์ตัวที่ดีนะคะโดยเฉพาะยาฆ่าเชื้อยาแก้แพ้ เกี่ยวกับยาปฏิชีวนะอันนี้เป็นปัจจัยเลยนะคะแล้วพออายุมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นพฤติกรรมการกินอาหารที่ย่อยยากการกินอาหารที่มีแป้งมีอาหารเทียมมีน้ำตาลเทียมไขมันเทียมพวกนี้ สะสมไปตลอดและไม่มีการ ระบายพิษเนาะไม่มีการที่แบบเหมือนเวลารถเรายังเอาไปเข้าอู่แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะร่างกายก็เช่นเดียวกันค่ะจะต้องมีการเอาพิษออกไปการดีท็อกพิษดีท็อกตับอะไรก็ตามทีแต่บางคนเนี่ยไม่เคยทำเรื่องพวกนี้เลยแล้วหรือบางคนอาจจะไปกินอาหารเสริมอะไรใดๆก็ตามทีแต่มันก็ยังไม่ดีขึ้นเหตุผลที่มันยังท้องอืดไม่ดีขึ้นเนื่องจากจุลินทรีย์ที่เป็นตัวเจ้าถิ่นเนี่ย อ่อนแอค่ะแล้วก็สูญเสียระบบสมดุลเนาะเมื่อสูญเสียระบบสมดุลตัวเองก็ไม่สามารถคุมเกมได้แล้วไอ้เจ้าแบคทีเรียตัวที่ไม่ดีเดิมเนี่ยเวลาที่สมดุลของร่างกายตัวตัวดีเขาตัวเจ้าถิ่นเขาแข็งแรงเขาจะสั่งการให้เจ้าแบคทีเรียบางตัวเนี่ยทำงานให้เขาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเนี่ยร่างกายสมดุลเนี่ย สิ่งที่อยู่ในร่างกายเนี่ยเขาจะเป็นรองเราค่ะแต่พอร่างกายเราเสียสมดุลปุ๊บเราจะเพลียงพล้ำกินถั่วก็ท้องอืดกินอะไรนิดอะไรหน่อยก็ลมในแก๊สในกระเพาะเยอะเนื้อสัตว์ไม่กินแล้วก็ยังมีแก๊สเยอะแต่ในขณะที่บางคนเนื้อสัตว์เขาก็กินได้ถั่วเขาก็กินได้อะไรอะไรเขาก็กินได้เขาขับถ่ายได้ทั้งหมดเพราะอะไรเพราะจุลินทรีย์เจ้าถิ่นของเขาแข็งแรงนั่นเองค่ะซึ่งวิธีการที่จะทำให้จุลินทรีย์เจ้าถิ่น แข็งแรงได้เนี่ยถ้าเอาแบบไม่ต้องใช้สารสกัดเอาแบบเดิมๆของเราเนี่ยนะคะก็คือสูตรที่ไม่กินอาหารแป้งแปรรูปไม่กินเนื้อสัตว์นั่นแหละแล้วก็ปรับเปลี่ยนอาหารแต่ในฐานะที่เนเคยทำมาก่อน ต้องใช้ระยะเวลานานค่ะแล้วเราก็ต้องอยู่ในบริบทนั้นแล้วตัวจุลินทรีย์ที่ดีของเราเนี่ยมันไม่ถูกปลุกขึ้นมาสักทีนะคะเนก็เลยเปลี่ยนแผนใหม่ค่ะมาใช้วิธีการ เขาเรียกใช้เทคโนโลยีเนาะเทคโนโลยีในการกู้คืนระบบ จุลินทรีย์เจ้าถิ่นนี่แหละก็คือการใช้โปรไบโอนะคะซึ่งโปรไบโอชนิดที่จะใช้เนี่ยทุกคนมันต้องเป็นชนิดที่ตรง เขาเรียกว่าตรงประสิทธิภาพตรงจุดด้วยนะเพราะถ้ามันไม่ตรงมันก็ไม่สามารถกู้ระบบของจุลินทรีย์เจ้าถิ่นได้เนาะซึ่งถ้าเกิดว่าเราใช้โปรไบโอติกยี่ห้อไหนอยู่แล้วมันดีก็ใช้ไปใช้ให้ต่อเนื่องนะคะแต่โปรไบโอติกที่เนะจะแนะนำก็คือเป็นโปรไบโอติกที่ดีที่สุดในโลกใบนี้และเนื่องจากมันสามารถกู้ระบบของลำไส้ระบบการดูดซึมระบบของการขับถ่ายให้ฟื้นคืนมาได้แล้วพอระบบนี้ถูกฟื้นคืนมาแล้วนะคะ โอกาสที่จะมีลมในกระเพาะท้องอืดอาหารไม่ย่อยมีแก๊สตดเหม็นกลิ่นปากเหม็นหรือกินแล้วอาหารแบบไม่ดูดซึมเงี้ยเนาะก็จะลดโอกาสนั้นไปนะคะ สรุปก็คือคนที่มีลมในกระเพาะมีแก๊สเกิดจาก ตัวจุลินทรีย์ ตัวจุลินทรีย์เจ้าถิ่นเนี่ยอ่อนแอและยังไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมา ต่อสู้กับแบคทีเรีย หรือว่าเชื้อดุร้าย เชื้อที่ไม่ดีในร่างกายได้ค่ะ เชื้อตัวดีของเราเพียงพล้ำและอ่อนแอนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องการจะฟื้นเขาขึ้นมาเนี่ยเนจะขอแนะนำให้เราใช้วิธีใช้เทคโนโลยีนะ อันนี้จัดการได้เด็ดเลยค่ะ เพราะว่าเนเคยใช้วิธีอื่นมาหลากหลายวิธีแล้ว ถ้าเพื่อนๆใช้วิธีอื่นได้ผลก็ใช้ไปก่อน แต่ถ้ามันไม่ได้ผลจริงๆ สนใจข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโปรไบโอทักที่หลังคลิปนี้ได้เลยนะคะ